ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะบุญได้เกิดขึ้นแล้วต่อไปจะได้กรวดน้ำรับพรนะใครที่มีสัตว์เลี้ยงอาจจะได้เสียไปแล้วก็นำบุญนี้นะวันนี้ก็ส่งบุญนี้ถึงเขาโดยการนึกถึงหน้านึกถึงชื่อได้เลยและใครที่ยังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่บุญนี้เราสามารถส่งให้กับสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ได้นะคุณโยมนะ เชิญได้เลย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
อ่ามาถึงก็รับบุญกันเลยนะครับ กับโครงการสานต่อ
จันโทปัณณระโสยะถามณิโชติ
หนึ่งบาทเพื่อเจ้าตูบที่หิวโหยนะครับ
ระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธี พระวันตุเต
อ่ะ วันนี้วันแรกนะครับเข้ามาประมาณ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะก็ขอให้มีความสุขกับสัตว์เลี้ยงของเราไปนานๆเลยขอให้น้องๆแข็งแรง
กี่โมงแล้ววะ สิบโมงห้าสิบห้านะครับ อ่ะ
งานอยู่กับพวกเราทุก
ให้ดู เดินกลับไปย้อนก่อน
ท่าน กันไปยาวนานเลยนะเจริญพรจ้ะ สาธุเดี๋ยวจะได้รับน้ำมนต์เป็นสิริมงคลกันนะคิดในสิ่งที่ตนปรารถนาได้แต่ขอให้เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมนะ
ตามเข้าทางเข้าด้านหลังนะครับ ไม่ได้เข้าหน้าหอนะเข้าหลังหอที่จอดรถ เข้ามาถึงก็ เจอ บูธอาหารก็เจองูเลย วันแรกตอนเช้าคนยังน้อยอยู่นะครับ อ้าวโดนจับเข้ากรงกันไปแล้ว มาโซนอาหารนะครับ อ่านั้นลงทางเข้า อ่า นี่นะบัตรเข้างาน วันนี้วันกินเจวันแรกก็ด้วย แล้วจะหาอะไรกินวะเนี่ย <coughs> อ่ะ เดี๋ยวอามเดินดูเป็นซุ้มๆไปเลยแล้วกันเนาะ มีคนบ่นว่าให้แผนกล้องแล้วช้า แต่มันก็ลำบากนะเรามาหมดแล้วกล้องงานเหมือนแบบอาดูกับอาร์มไปอาร์มหันขวาหันซ้ายหันเร็วก็ ไปเร็วนะไม่ค่อยถนัด อันนี้ตรงโซน แพะ หมู อ๋ออันนี้เข้าไปให้อาหารแมว มีมาอยู่โซนนี้ก่อน อันนี้โซนหมาแล้วครับ ตรงนี้มันมีแบบ รับหมาไปเลี้ยงที่บ้านด้วยเนี่ย โอ้หมาหมา อ่ะอันนี้คือ ทางเข้าหน้าหอนะ แล้วก่อนเอาไปเดินวนรอบๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวอาจจะหยุดพักแป๊บนึงนะครับ จะไปดูโซนกระต่าย ดีมาตอนเช้าคนไม่เยอะดี วันแรกด้วย มีแมวต้องมีโออ่าไม่ใช่ <laughs> อืม ได้ไปโซนหมาโซนแมว เดินเดินให้หมด ยังไม่หาโซนกระต่ายไม่เจอ ทำไมดูเจมดูไปดูมาทำไมเหมือนคาแรกระจองวะ อ่าอันนี้โซนกระต่ายแล้วโอ้ยน่ารัก อ่า ตรงนี้คงลงทะเบียนประกวดอะไรสักอย่างในในงานมีประกวด
วันนี้ก้าวใส่อะไร
แมวแมว อ๋อตัดขนนะครับ ประกวดโอ้เขามีประกวดตัดขนด้วย <coughs> โอ้ยน่ารักใช่ อ๋อ อ่ะ อามไปเดินวนๆแล้วเดี๋ยวอามขอไปดูของอามก่อนแล้วเดี๋ยว จะมาถ่ายเจาะให้ตามร้านบางส่วนนะครับ ใครอยากมาก็มากันเองอเมซอน อืมมีเขาประกวดตัดขนแมวนะครับ โซนกระต่ายมีน้อยอ่ะ เหมือนจะมาเร็วไปนะครับ เรายังจัดบูธอะไรกันไม่เสร็จเลย โซนอาหารกระต่ายโซนกระต่ายก็มีอยู่ตรงฮอ แปด ประมาณยี่สิบ ถึงยี่สิบสี่นะ เออน้อยอ่ะ อืม จะซื้อก็ไม่รู้จะซื้ออะไรครับลูกชายยังไม่มายังไม่จุติ ตรงนี้ก็ อาหารกระต่าย อ่ะ แล้วก็มี แกสบี้ เขาก็ยังใส่กรงไม่ครบ ดูไปก่อนแล้วกัน อ่ะโทษทีครับ หนูแกสบี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ สองพันห้า ยังไม่ใช่สีที่แอมชอบโอ้ตัวนี้สีสวย มาถึงน้องกระต่ายแล้วครับ ที่บอกมาไวไปเขายัง ไอ้นี่ไม่เยอะอ่านี่ครับ เดี๋ยวระหว่างไอ้นี่เขาลงกระต่าย ถ่ายให้ไปดูแล้วแล้วกัน ยังไม่ได้ลงเลย น่าจะอยู่ในโซนหลายบาทอยู่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
เดี๋ยวจัดก่อนแล้วเดี๋ยวดูจบแล้วกลับแล้ว
ตอนนี้กิจกรรมรวมพล Cat Lover ของเรากำลังจะเริ่มแล้วนะคะ ท่านใดที่ลงทะเบียนกิจกรรมรวมพล Cat Lover ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันที่สนามเพชรเพกาวได้เลยค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะสำหรับกิจกรรมรวมพล Cat Lover นะคะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ที่สนามเพชรเพกาวในเวลานี้ ท่านใดที่ลงทะเบียนไว้หรือว่าอยากจะไปลงทะเบียนหน้างานสามารถไปได้เลยตอนนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารหมาหมาหมาหมดเลย กำลังลอย อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินอะไรดีวะ โซนอาหาร มีร้านแมว
แจ้งอีกทีนึงนะคะ ถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยจะต้องวางอุปกรณ์เลยนะคะ
โอราชาเลย
ระหว่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า
ก้อนอันรวดเร็วค่ะสามวินาทีเท่านั้นพองเคสได้ แถมนะคะเรายังมีเป็นในส่วนของ Classic Frame ค่ะ เรามีการ mix กลิ่นนะคะทำให้เราได้กลิ่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองเคสนะคะ
อ่ะ เด้งกันใหญ่
วันนี้เรามีตัวช่วยนะคะให้สำหรับทุกท่านด้วยค่ะใครสนอกสนใจนะคะ วันนี้นอกเหนือจากที่เราเนี่ยจะมีนะคะสูตรใหม่ล่าสุดอย่าง
มาเกือบเที่ยงแล้วคนเริ่มเยอะแล้วนะ
Strawberry Cheesecake ทีรามิสุลาเต้นะคะ หรือว่าใจเป็นนะคะใครที่อยากได้ความแบบหอมหอมนมนมนะคะ banana milk melon milk วันนี้เราจัดมาให้แล้วค่ะ
ไม่กินแล้วมันจะดีดกันไหมเนี่ย แล้วก็
หรือท่านไหนนะคะอยากเพิ่มเติมประสิทธิภาพ
ร้านเริ่มเอาของมาลงแล้ว
โปรไบโอติกค่ะ วันนี้เราแนะนำเลยนะคะในส่วนของอีกหนึ่งรุ่นด้านนี้ซึ่งบอกเลยว่านะคะกับ Classic เอ็กซ์ ดี Overall นะคะ
อ่ะ ถ่ายร้านนี้ให้หน่อยครับจินนี่เลิฟ เอ็กโอโบแล ได้อาหารจากเขานะครับคุยกับเขาอัธยาศัยดี อยู่ตรงเดี๋ยวก่อน อยู่ตรง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบที่แบบที่สองเนี่ยครับ เมื่อกี้ไปสแกนถูกใจแล้วได้อาหารเม็ดกระต่ายมาแล้วครับ
แล้วก็เหล่าบรรดาทาสแมวจากทั่วทั้งประเทศ ตอนนี้แมวเริ่มมองกันนะคะ นี่ แมวมันชอบร้อง แต่เราแค่มองอะก็ชอบแล้วนี่
ถ่ายเยอะๆหน่อยในงานมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะตอนวันแรกๆถ่ายร้านนี้ให้ดูเยอะๆหน่อย อ่ะ
อะไรให้เราเลยอ่ะ คุณคะลูกคุณหันหลังให้กล้องค่ะ เอากล้องหนา น่ารักจังเลยอ่ะ
ก็มีหญ้ามี
สองคนนั้นครอบครัวสีดำ
ลองกง
เมื่อวานเรา
มีอาหารแทะเออ
ขโมยรถเนาะแล้วก็น้องแมวหายไปแต่ว่าได้คืนแล้ว
ในงานลด สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ เนี่ยแหละแถวๆอเมซอนหาเอง อยู่ด้านหลังใบๆ <laughs> เดี๋ยวบันนี่นะ เออ เดี๋ยวถ่ายร้านนี้หน่อยนะครับ อามซื้อของมาแล้ว เนเจอร์ แรบบิท อยู่สุพรรณ ร้านนี้รู้สึกจะดังเหมือนกันนะ เจ้าของเขาน่ารักดีนะครับ อาร์มซื้อสเปรย์ฉีดมา ก็อย่างที่บอกมาไววันแรกยังจัดอะไรกันไม่เสร็จ นี่นะครับ สเปรย์เขาหอมมากเลยนะ แล้วก็มียาให้น้องกิน ยังไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่า กลัวว่าจะเก็บฟรี กระต่ายน่ารักมาก <laughs> เขาไม่มีราคาบอกนะ อันนั้นของดรีมแรบบิทนะครับ เรากำลังจัดกันอยู่ อันก็คงไม่ได้ไปโซนอื่นเยอะนะครับ เดี๋ยวเขามีสาธิตตัดขนมั้ง อามกลับแล้ว ได้ของมานิดหน่อย <laughs> ทั้งที่ยังไม่มีกระต่ายเดี๋ยวให้ดู งู แมวนะ งานมันยังค่อนข้างเงียบๆเพราะเป็นวันแรกนะครับ ก็โซนกระต่ายก็มีนิดนึง โอ้แมวก็มีขนงามชอบเลย อยากได้ยา ฝึกฉี่ก็ไม่มีหาไม่เจอ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวอามมีของจะซื้อนี่หว่า มีตรงนู้นตกกุ้งอันนี้โซนนก ให้ดูเท่านี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายเจาะนะครับ นี่น่าจะเป็นโซนผู้ประกอบการคุยกันมั้ง เราไม่เป็นผู้ประกอบการ ข้าวเป็นไก่โกตี ตรงนี้ตกกุ้งเดี๋ยวไปหาซื้อเลยดีกว่าอย่าตกเลย <laughs> คงไม่มีปัญญาตก คนก็เริ่มเยอะแล้วจะบ่ายโมงแล้วนะครับวันแรก อ่าโอเคครับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกัน ยังเหลืออีกสามวันนะมากันได้ ใช่ป่าวะ <laughs> โอเคนะครับบ๊ายบายเสียงจะเบาไปหน่อยนะไม่ได้เอาไมค์มาละอ่ะ ให้เดินดูอีกหน่อย เผื่อมีคนสนใจหมาแมว นี่คอนโดสำหรับ คุณซื้อให้หมาแมวอยู่ได้ เดี๋ยวลาไปตรงนี้ก่อน เพราะว่าอ่ามันจะไปซื้อของ